โอเค โอเค ตั้งใจฟัง
อ่าทำโปสเตอร์มา
พี่บอกไว้ก่อนนะ ไอ้ moment ที่แม่งยิงได้ท้ายเกมเพื่อตีเสมอ โอเคแหละ มันมันน่า enjoy กับมันนะ แต่พี่อยากให้ทุกคนลองไปคิดดีๆนะครับว่าไอ้ช่วงเวลา สิบห้า นาทีแรกอะที่ที่เราได้คุยกันไปอะว่า
This moment, yeah,
ว่า คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นน่ะ
you guys don't
พี่อยากให้ทุก คนเห็นเป็นภาพเดียวกันนะทุกคนต้องเชื่อในสิ่งเดียวกันนะ
enjoy about this,
ทุกคนต้อง
but don't think about first fifteen minutes.
ต้องทำงานหนักร่วม กันเห็นปะ เหมือนที่พี่พูดไหมตั้งแต่หลังจากเราเสียประตูอะหลังจาก
Start.
สิบห้ายี่สิบ นาทีแรกมันก็เป็นของเราอะ
Remember, you will remember after you lose the goal, fifteen minutes, first fifteen minutes,
พี่ ไม่ได้อยากให้พวก เองกลัวใคร พี่อยากให้พวกเองแค่ ละเอียดกับการเล่นเฉยๆมันไอการที่จะคิดว่า
they are nothing.
เอ้ยเดี๋ยวช็อตนี้กูไม่ไปก็ได้กูกูไม่ไม่เดินก็ได้กูไม่กลับตำแหน่งก็ได้สุดท้ายอ่ะมันก็เป็นภาพที่เห็น
You have your job for defender have to follow.
อะไร ที่มันไม่ถูกต้อง อะไรมัน ผิดจากที่เรา ซ้อมอะไรมันผิดจากที่เรา
Yeah, don't let them take over alone like that.
ขึ้นกระดานอ่ะ
You
ทุกคนต้องกล้าที่จะเตือนกันพูดกันนะไม่ใช่ว่ามารอให้พวกพี่เตือนอย่างเดียวบางทีพวกเองเตือนกันในสนามเร็วกว่าวิ่งมาหาพี่แล้วให้พี่ตะโกนกลับเข้าไปถูกไหมครับ
control.
ถามว่าไอ้ไอ้ประตูเนี้ยมันทำให้ให้พอใจไหมมันก็ใช่อ่ะแต่พี่พูดตั้งแต่ก่อนเกมมาพี่อยากชนะเกมนี้ถูกป่ะพี่อยากชนะเกมนี้เนาะ
Said before the game,
โอเค ไม่เป็นไร
we want to
เกมนี้เราเราชนะไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า
but we
ตอนนี้นะพี่พี่พี่มองว่าทีมเรามันมันน่าจะ เห็นเป็นภาพเดียวกันมากขึ้นแล้วเนาะนะครับพี่อยากให้พี่อยากให้ทุกคนทำทำงานหนักจริงนะพี่อยากให้
for the team.
เกมการแข่งทุกวินาทีที่ตัวเองได้เล่นในสนามอ่ะมันคือเกมที่มันคือโอกาสที่เองได้โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเองมีดีพอขนาดไหนถูกป่ะมันเป็นมันเป็น
This game show you
ไม่ใช่ว่าพี่ส่งลงไปเล่นแล้วก็ กูไม่เต็มที่ก็ได้หรือว่ากูจะทำตามใจบางทีไม่ใช่เนาะฟุตบอลมันต้องเล่นสิบเอ็ดคนนะครับถ้าถ้ามีหนึ่งคน มันไม่ยอมทำงานหนักด้วยหรือว่ามันทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นอ่ะเองลองคิดภาพเฟืองถ้ามันเป็นคนละรูปกันอ่ะเครื่องยนต์มันก็เดินหน้าไม่ได้เหมือนกันถูกป่ะมันก็เหมือนกันนะ พี่ฝากไว้ด้วยนะครับก็เองประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะลีกนี้ประมาทไม่ได้นะ
Imagine like you see
แค่ทีเดียวที่เรา พลาด
Chonburi lost last
ทำให้เราไม่ชนะเกมนี้ถูกไหม
Rayong draw Chonburi today one one.
ถูกไหม แมตช์หน้าต้องไม่พลาดนะเล่นให้ละเอียดนะโอเค ใจเนาะโอเคมากวะไปตี One two three ครับก็เป็นเกมที่ที่เหนื่อยครับแต่ว่าเรา ในในช่วงเวลา สิบห้ายี่สิบ นาทีแรกมันมันผิดจากสิ่งที่เราคุยกันไว้แล้วก็เตรียมการกันไว้ทั้งทั้งทั้งสัปดาห์นี้มากไปหน่อยมันเลย ทำให้เราพลาดแล้วก็ เอ่อเสียประตูแรกให้เขาไปครับมันทำให้มันทำให้ทุกอย่างมัน ผิดแผนไปหมดแต่ว่าโอเคเราคุยกันใหม่ในตอนพักครึ่งเราปรับ ความคิดกันปรับวิธีการพยายามคุยกันเชื่อใจกันให้มากขึ้นก็ เป็นประตูที่ทำให้ได้แต้มที่ที่ล้ำค่ากลับมาครับผม ก็ขอบคุณมากเลยครับคือแฟนบอลคอยกระตุ้นตลอดเวลาน้องๆก็วิ่งกันได้จนจนสุดกำลังจนหมดแรงจริงๆก็อยากให้ทุกๆเกมที่เราเล่นในบ้านนะครับแฟนบอลเข้ามาเยอะแบบนี้คอยให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ